เฮ้ยทำงานประจำมาตั้งนาน อยากจะลงทุนเล็กๆ สร้างรายได้ มีตั้งหลายอย่างให้ทำ จะไปซื้อรถเข็นขายขนมครก จะไปเปิดร้านเล็กๆ ทอดปาท่องโก๋ขาย จะไปทำร้านเสื้อผ้าสักร้านหนึ่งวันหนึ่งจะเป็นแบรนด์ระดับโลก ขายของออนไลน์ลงทุนไม่กี่หมื่นบาทเอง จะไปทำน้ำลิ้นจี่ขายคงกำไรเป็นกอบเป็นกำกะเพราไก่ไข่ดาวผมโคตรอร่อย แล้ววันหนึ่งจะ drive thru เหมือนแมคโดนัลล์และดังไปทั่วโลก เราไม่ลงทุนไม่ได้แล้ว ทำงานมาตั้งหลายปีมีเงินเก็บอยู่แค่400กว่าบาท เอาเงินที่ไหนมาลงทุนกับความฝันน่ะ
สอเสือ
ผมมีข่าวดีครับพรรคการเมืองหนึ่งได้ออกนโยบาย กองทุนเครดิตประชาชนที่ประชาชนธรรมดาธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะกู้เงินจากกองทุนนี้ตั้งแต่ 5,000 บาทไปถึง 50,000 บาท จะมีการคิดดอกเบี้ยเพียง1% ต่อเดือนทำให้ความฝันของพี่น้องประชาชนที่ตั้งใจจะมีอาชีพเล็กๆ และที่สำคัญมีหัวหน้าพรรคที่มีความจริงใจอยู่ในสนามการเมืองมากว่า 30 ปีพรรคการเมืองนั้นคือพรรคไทยสร้างไทยโดยมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคลองคิดดูครับ ท่านจะรอแบมือขอเงินจากรัฐบาล หรือท่านต้องการสร้างธุรกิจของตนเอง ดังนั้นนโยบายเครดิตประชาชนของพรรคไทยสร้างไทย ผมถือว่าเป็นนโยบายที่สร้างคนสร้างอาชีพ สร้างศักดิ์ศรีของคนตัวเล็กที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน หากนโยบายนี้ได้ถูกนำมาดำเนินการ แล้วเราจะเห็นเศรษฐีเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยครับ And that's oneminutewithrahm. See you next time.
ทุกข์ของพี่น้องคือทุกข์ของพวกเราพรรคไทยสร้างไทยค่ะ เราขอแบกรับความทุกข์ของพี่น้อง และจะมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาให้พี่น้องหายทุกข์หายจน หมดหนี้และมีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะ เราจะไปสร้างชัยชนะให้กับประชาชนร่วมกันค่ะ
มารวมไทยสร้างไทย กัน